สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ มารับผัดเพื่อนแล้วนะครับผม เข้าปฏิบัติงานกลางคืนครับผม ค่ำคืนนี้เข้าปฏิบัติงานกลางคืน วันที่ 4 มิถุนายน 2568 ครับผมมารับผัดเพื่อนแล้ว เพื่อนกลับบ้านไปแล้วครับ มาดูการจราจร ซึ่งมาจากเส้นทางบุรพาวิถี หรือว่ามาจาก บางนาตราด หรือว่ามาจากกรุงเทพ เส้นทางบุรพาวิถีหรือว่า ทางพิเศษ เส้นนี้เขาเรียกว่าทาง ชื่อว่าเส้นทางบุรพาวิถี มาจากด่านบางนาตราดหรือว่ามาจาก กรุงเทพครับผมมาลงด่านบางพี่น้อยค่ำคืนนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม รถ ทางลงจาก บางพีน้อยลงสู่ทางหลวงแผ่นดินก็ ค่ำคืนนี้ก็ออกจากติดนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ตรงเส้นทางหลวงแผ่นดินเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงครับการจราจรครับผม การจราจร ที่ขาลงด่านบางพีน้อยลงสู่ทางหลวงแผ่นดินค่ำคืนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับผม ครับผมค่ำคืนนี้ มาดูกัน33บางพีน้อยด่านบางพีน้อย ซึ่งมาจากบางนาตราดหรือว่ามาจากกรุงเทพครับผมมาบางพีน้อยกิโลเมตร33ครับผม ขยับตัวได้ทีละนิดทีละนิดนะครับ ค่ำคืนนี้ออกจาก ติดขัดนิดนึงนะครับผมทั้งเลนนอกเลนในเลยครับค่ำคืนนี้ ค่อยๆพากันเดินทางปลอดภัยนะครับผมมีน้ำใจให้กันนะครับ ครับผม มาดูการจราจรฝั่ง มาจากชลบุรีครับผมมาบางพีน้อยกิโลเมตร33มุ่งสู่บางนาตราดหรือว่ากรุงเทพครับผม เลนนอกเลนในก็วิ่งตัวได้คล่องนะครับ ไม่ติดขัดครับผม มีน้ำใจให้กันนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ครับผม เลนนอกเลนในก็วิ่งตัวได้คล่องครับ ครับผมดูแง่รวมๆครับผมแง่รวมๆ ฝั่ง นะ 33มุ่งสู่ชลบุรีเลนนอกเลนใน นี่ก็ขยับตัวได้ เรื่อยๆนะครับผม ฝั่งมาจากชลบุรีมากิโลเมตร33บางพลีน้อยเลนนอกเลนใน ก็วิ่งตัวได้คล่องครับมุ่งสู่กรุงเทพหรือว่าบางนาตราดเหตุการณ์โดยรวมก็ยังคงปกติอยู่นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ หลังจากรายงานการจราจรเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม ดื่มกาแฟครับผมดื่มกาแฟ รับพลังงานบวกแห่งความสำเร็จไปด้วยกันนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ